ก็บ่ฮู้จักเฮ็ด
จมแท้เนาะบัดนี้เนาะ
เหล้าก็กินซุมื้อเสาร์อาทิตย์ก็ฮู้จักเว้นแหน่
ไปกินเหล้าเนี่ยข้อยก็เฮ็ดเพื่อเจ้าเด้อนี่
เพื่อจังใดเพื่อแบบใด ฮะ เว้าให้ข่อยฟังดู
อ๋อคันข่อยเมามานี่
เออ
เจ้าก็งามในสายตาข่อยเสมอเฒ่า
โอ้ ว้าย งามในสายตาเสมอ
แม่น คันข่อยบ่เมานี่เจ้านี่เบิ่งบ่ได้เลยเด้อนี่
ฮะ เบิ่งบ่ได้
ตัว นั่นดิงามแล้วบาดนี้
ว้าย
เฒ่ามันมีความจำเป็นนี่เลยที่ข่อยเมาคู่มื้อ
หลิว
แม่นหยัง
พาเฮาไปสมัครงานแหน่นะ
สมัครงานหยังเขาเปิดรับสมัครอีหยังแน่ล่ะ
เอ้ากับฝ่ายเทคนิคตัดต่อออกอากาศงานธุรการทั่วไปนี่แหล้ว
แล้วตัวถนัดทางใดล่ะบาดนี่สิไปสมัครนั่น
ถนัดทางขวา
โอ้เอา ถนัดขวา
เออ จะถามว่าถนัดทางไหนเนาะ
โอ้ยเนาะถนัดทางใดหมายถึงงานที่สิเฮ็ดนั่นนามึงมักงานอีหยังสันเด้อเดี๋ยวนี้
โอ้มักงานหยังวะติ
เออสิตายบ่มาถนัดขวาถนัดซ้ายอยู่นี่
งานที่มักที่สุดเนาะ
นั่นละงานหยัง
งานกินเลี้ยงหันแหล้ว
ว่าสั่นได้ไหม มันบ่มีดอกเปิดรับสมัครงานกินเลี้ยงหั่นเฮ้ย ซ้ำมึงนี่บ่สิไปสมัครงาน
เอาก็ตอบตรงคำถามอยู่เด้ล่ะ
มึงบ่ต้องไปดอกสมัครงานนั่นปัญญาอ่อนนั่นเขาบ่เอาดอกเฮ็ดเซเวอยู่คือหวกนี่ เขารับแต่คนเก่ง
ผัวข่อยนี่ เดี๋ยวนี้เราติดผู้สาวตัวพ่อใหญ่
โอ้ ว่าสันเถาะ
ข่อยซ่อมเบิ่งมาโดนแล้ว
เออ
เฮ็ดการเฮ็ดงานก็ขาดขาดเขินเขินๆบ่เป็นตาไปหน้ามาหลังเว้ย
จังสันดอกติ
ใจคนมันอยู่หม่องอื่นพุ่น
โอ้
หมู่ก็เตือนอยู่เด้เพิ่นก็ไปโม้ให้เขาฟังสันตัว เรื่องในมุงกับสาวอันนั้นน่ะ
มันเป็นหยังในมุงยุงกัดบ่
มันบ่แม่นยุงกัดพ่อใหญ่
แน่เป็นหยังนั่น
เพิ่นก็ไปโม้ให้หมู่ฟังว่าได้เขาขึ้นละสี่เทื่อห้าเทื่อพุ่นตัว
ว้าย
ปัจจุบันน่ะนะ ว่าแม่นตลาดนัด
มันเป็นหยังล่ะซุ่มแซวขนาดบ่
บ่แล้ว เดือนหนึงมีสองเทื่อนั่นแหล้ว
ว้าย
ข่อยคิดว่าข่อยสิป้าเดี๋ยวนี้
เศร้าเศร้าเศร้าลูกเอ้ยเงินสิห้างคนสีซาให้กลับไปคุยกันเบิ่งอีกสักก่อนไป
ยังสิได้กลับไปคุยกันอีกอยู่คันสิไปอยู่นำกันอีกคือเก่าหั่นเจ้าสิเฮ็ดได้บ่
สิให้มันเฮ็ดอีหยังแน่ล่ะ
เอาเพิ่นไปคุยให้หมู่ฟังว่าคืนละสี่เทื่อห้าเทื่อบ่แม่นบ่
เออลองเบิ่งสักก่อนลูกเอ้ยอดเอาอดเอา
ฟังเบิ่งย่านบ่ผ่านดอกพ่อ
เอา